ชลวิทย์นะครับในนามของ Atelier Travel ต้องขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศดีๆกับเราในวันนี้นะครับในช่วงบ่ายแบบนี้จะพาทุกคนออกเดินทางด้วยกันนะครับในวันนี้นะครับผมต้องขอต้อนรับทุกคนนะครับแล้วก็เข้าสู่ประสบการณ์ที่เราตั้งใจอยากที่จะมอบให้กับคุณวิดีโอเมื่อสักครู่นี้นะครับไม่เป็นเพียงแต่เป็น destination ที่งดงามมากๆเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องราวของการเดินทางนะครับที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณค่าไม่ว่าจะเป็นด้านของเวลาประสบการณ์ และที่สำคัญนะครับก็คือทุกความรู้สึกนะครับที่คุณจะได้รับในการเดินทางร่วมกับ Atelier Travel นะครับเพราะว่านี่คือหัวใจสำคัญนะครับที่เราตั้งใจนะครับสร้างสรรค์สิ่งนี้ขึ้นมาอย่างพิถีพิถันจริงๆนะครับ Let your journey be a masterpiece นะครับนี่คือสโลแกนที่เราให้ความสำคัญแล้วก็อยากที่จะทำความฝันของคุณในการเดินทางให้เป็นจริงด้วยนะครับนี่คือการออกแบบการเดินทางนะครับที่มากกว่าการขายทัวร์นะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นรายละเอียดที่เราจะเริ่มจากตัวตนไลฟ์สไตล์ความชื่นชอบนะครับและการออกแบบให้เหมาะสมในความต้องการเฉพาะตัวของลูกค้าทุกๆท่านนะครับเพราะฉะนั้นทุกเส้นทางที่เราไปทุกสถานที่ที่เราไปพักนะครับทุกช่วงเวลาของการเดินทางจะถูกคัดสรรและรังสรรค์ขึ้นมาเป็นอย่างดีเหมือนกับเป็น art piece ชิ้นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเพื่อให้ทุกคนได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุดในวันนี้นะครับผมไม่ได้เป็นเพียงแค่การเปิดตัวบริษัทเท่านั้นนะครับแต่ว่านี่คือการเปิดตัวแนวคิดใหม่ของการเดินทางที่เราตั้งใจอยากที่จะส่งมอบให้กับทุกๆท่านเริ่มตั้งแต่วินาทีวินาทีนี้เป็นต้นไปนะครับในวันนี้โจ้อยากจะขอเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมฟังประสบการณ์การบอกเล่าเรื่องราวและแรงบันดาลใจกว่าจะมาถึงวันนี้ของ Atelier Travel นะครับเป็นยังไงกันบ้างเราไปต้อนรับ Executive ของเรากันดีกว่านะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับคุณหมาก ปริญ สุภารัตน์คุณคิมเบอร์ลี่ แอน โวลเทมัสและคุณเมย์ ณปภัช วรปัญญาสถิตครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมเชิญเลยนะครับผู้บริหารของเรานะครับทั้งสามท่านนะครับมาอยู่กับเราด้านบนเวทีแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับอีกครั้งหนึ่งฮะโอ้โหเชื่อว่าทุกคนวันนี้ต้องพร้อมที่จะออกเดินทางไปด้วยกันอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น
ครับผม
please take your seats นะฮะ fasten your seat belt นะฮะ and let's go <laughs> รู้สึกยังไงบ้างก่อนครับผมคุณหมากครับผมมาเห็นบรรยากาศที่มันเกิดขึ้นแล้วตอนนี้จริงๆเป็นไงบ้างฮะ
เขินครับเขินครับ ตื่นเต้นนะ
ทำไมเขินอ่ะ
มีแต่เพื่อนๆ เออ
เออเพื่อน
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เต้นค่ะ
ๆเราไม่ได้เขินคนเดียวเพื่อนๆก็เขินเหมือนกันนะฮะ
ครับ
เห็นเห็นผู้บริหารนั่งอยู่นี่คุณคิมรู้สึกไงบ้างฮะ
เอ่อก็ตื่นเต้นเลยค่ะ ตอนแรกรู้สึกเฉยๆนะคะ แต่ว่าพอเห็นหน้าทุกคนตอนเนี้ยที่มองมา ก็ตื่นเต้นเลยค่ะ
คือถ้าพูดผิดก็อย่าซ้ำกันนะเพื่อนนะ
เหมือนพร้อมซ้ำอ่ะ
เออไม่เป็นไรนะฮะวันนี้เรากล้องไม่เยอะมากประมาณห้าร้อยตัวเท่านั้นนะครับพี่เมย์ครับผมรู้สึกไงบ้างวันนี้
ครับ
ก็ดีใจค่ะที่ได้เจอเพื่อนๆทุกคนเพราะจริงๆแล้วทุกๆคนก็คือเป็นเพื่อนที่สนิทกันกับทั้งของเราทั้งสามคนแล้วก็เหมือนรู้จักกันมานานเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันมาหลายทริปก็มีค่ะบางท่าน
โอ้โหเพราะฉะนั้นรู้จักกันดีและพร้อมที่จะไปต่อด้วยกันนะครับที่มาที่ไปของ Atelier Travel นะครับหลายท่านทราบแล้วบางท่านยังไม่ทราบวันนี้เล่าให้เราฟังนิดหนึ่งได้ไหมครับว่าเรามาร่วมงานกันครั้งนี้ได้ไงฮะ
ได้เลยครับก็ต้องบอกว่าเราสองคนรู้จักกับพี่เมย์มานานมากๆแล้วก็เกือบสิบปีหรือสิบกว่าปีแล้วฮะ
ใช่เป็นสิบปีแล้วค่ะ
ตั้งแต่เราสองคนยังเป็นคบกันใหม่ๆ
ครับ
แล้วก็ได้ได้ให้เขาทำทริปให้
เป็นทริปแบบแอบจัดอะค่ะ
<laughs> ความลับเหรอ
แบบความลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะห้ามให้ใครรู้อะไรอย่าง
Very exclusive จริง
ก็นั่นแหละตั้งแต่ตั้งแต่เกาหลีตั้งแต่ญี่ปุ่นตั้งแต่แล้วก็ยุโรปที่ผ่านมาอะไรเงี้
เงี้ยค่ะ ญี่ปุ่น
ครับ
ยผมจนมาถึงงานแต่งงานของเราที่เลโคโมครับผมก็ได้พี่เมย์นี่แหละเป็นคนมาช่วยทำทริปให้แล้วก็เป็นคนเป็นคนดูแลแขกให้
อืม
ครับ
เรียกว่าแทบจะเป็นแบบเอ่อ
เนาะ
travel agency แล้วก็บวกกับ wedding planner เลยค่ะ เพราะว่าดูแลแขกทั้งหมด
อ่า
เจ็ดสิบ ท่าน แบบถ้าไม่ได้ได้พี่เมย์เนี่ย คืองานนั้นไม่รู้จะเป็นยังไงเลยอะค่ะ
เออ
เป็นงานที่สนุกมากค่ะ
เพราะว่ามัน สนุกมาก <laughs> ตื่นเต้นมาก แล้วก็เรื่องราวเยอะมากเหมือนกันนะคะ
อือหือทริปเดียวเจ็ดสิบท่าน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือเป็นงานมั่นแล้วก็เอ้ยไม่ใช่งานมั่นงานซ้อมแล้วก็งานแต่ง
ใช
rehearsal แล้วก็
่
ใช่
แต่งค่ะ แล้ว
ใช่ค่ะ
เป็น
ก็มีเอ่อ
อืม
family moon ต่ออีก
Family Trip ต่อค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่อิตาลีเพราะฉะนั้นก็คือไม่ใช่แค่จบแค่แบบทุกคนอาจจะเห็นว่าจบแค่งานแต่งแล้วจบไม่ใช่ค่ะทริปนั้นก็คือเราดูแลแล้วก็พาไปทัวร์ที่อิตาลีต่อด้วยก็เลยทำให้สนิทกันมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม จำทริปแรกที่ไปด้วยกันได้ไหมฮะ
ทริปแรกเลยเหรอคะ
ตอนนี้เป็นประเด็นกันอยู่ค่ะตอนนี้เรื่องเนี้ยเพราะว่าเรา
ว่าที่ไหน
ทริปไหนนะ
ที่ไหน
อ๋อ
ใช่ก็คือ
จำไม่ได้
สิบกว่าปีแล้ว
คือคิมมาบอกว่าเกาหลีอ่าที่มีคุณพ่อด้วย
ใช
แต่เมย์อะเถียงว่าไม่ใช่มันคือญี่ปุ่นฮอกไกโดที่หมากแอบจัด
่
นี
เออ
เออ่มันมีทริปหนึ่งที่หมากแบบว่าไม่ได้บอกคิมมั้ง
ครับ
หรือฉันจำผิด
เออ
เอาให้ดีนะเอาให้ดีนะ
ก็คือเป็นเป็นเป็นมิตรนะฮะของของ
ฮะ
ค่ะ
Atelier Travel นะครับว่าจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นการรู้จักมันอยู่ตรงไหนกันแน่เดี๋ยวเราไปคุยกันอีกทีนะฮะแต่ถ้านึกไม่ออกก็ไม่เป็นไรเพราะว่าท้ายที่สุดเรามักจะจำความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นได้เสมอมันก็เลยนำมาสู่วันนี้นั่นเองนะ
ใช่ใช่
ใช
ครับ
ใช่
่
ใช่ค่ะ
เออ
ค่ะ
แล้วก็ด้วยความที่ตัวเมย์ก็ทำทัวร์มาหลายปีแล้วค่ะเข้าสู่ปีที่สิบห้าแล้วก็ถือว่าเหมือนเห็นธุรกิจการท่องเที่ยวเนี่ยเติบโตเปลี่ยนแปลงไปเยอะค่ะแล้วพอพอรู้สึกว่ามาเจอสองคนนี้ซึ่งมีไลฟ์สไตล์การท่องเที่ยวที่เมย์รู้สึกว่ามันน่าจะเอาไปทำตาม
ครับ ครับ
คือเวลาที่เมย์ไปต่างประเทศอะค่ะเวลาเจอลูกค้าหรือเจอคนทั่วไปก็จะรู้สึกเขาพอเขาทักว่าเอ้ย you เป็นคนทำทริปให้หมากกับคิมหรอคือแม้กระทั่งคนต่างชาติที่เขารู้จักทั้งสองอะค่ะเขาก็จะเซอร์ไพรส์มากแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเขา
ครับ
follow ไอ จี อยู่นะแบบทริปเนี้ยแบบดีมากเลยอะโรงแรมก็ดีแบบทริปบรรยากาศทริปก็ดีอะไรเงี้ยแบบ itinerary ที่ you คิดให้เขาคือแบบว่าดูสนุกดูน่าตามมากเมย์ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเกิดได้สองคนนี้เข้ามาจอยร่วมกับเราเราก็สามารถเอา ดีไซน์โปรแกรมที่เราเคยทำให้เขาอะค่ะส่งมอบให้กับลูกค้าของเราได้ด้วย เพราะมันเป็นการเที่ยวแบบคือเหมือนจะ
อืม
luxury นะคะเหมือนจะหรูแต่ก็ไม่ได้ใช้เงินเยอะมากมายขนาดนั้นแต่มันเป็นการได้ใช้เวลาในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆได้อิ่มเอมแล้วก็เหมือนแบบได้
ครับ
enjoy trip
ใช่ค่ะ
วางแผนให้มันถูกต้องอ่า
วางแผนให้มันถูกต้องตามไลฟ์สไตล์ของทั้งคู่ค่ะซึ่งยากมากค่ะไลฟ์สไตล์ของทั้งคู่
ใช่
ยากมากที่ว่าแชร์ได้ไหมว่ายากยังไง
ก็คือเราสองคนมันก็คนละสไตล์อยู่แล้วหมายถึงว่า
เออ
ครับ
เราชอบขับรถไกลๆชอบไปแบบเข้าปงเข้าป่าชอบเออชอบเดินอะไรอย่างเงี้ยคนนี้ก็
ธรรมชาติอืม ใช่
นะ
aesthetic
ชอบโรงแรม
aesthetic ใช่ต้องถ่ายรูป
สบายๆชอบเออ
อ่า
สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาหารต้องอร่อย
ใช่ค่ะ
นั่นแหละเราต้อง
ถ้าไปนอนโรงแรมดีๆก็ต้องเอาให้คุ้ม
อือหือ
ต้องถ่ายรูปทุกมุม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีสองแบบก็คือมันต้องแล้วแล้วพี่เมย์เนี่ยก็คือเป็นคนจัดการให้ทริปนั้นน่ะ
ต้อง make balance ให้ได้
อืม
มี balance ให้ได้
เราหาต้องตรงหาจุด peak ให้ได้เหมือนตอนแรกๆมันเหมือนกันค่อยๆทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็หาจุด peak ที่ต้องเจอกันที่ทั้งคู่จะชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่ว่าเรามีแบบนี้คุณซื้อไหมอ่ะไปกันไม่ใช่แต่นี่มันคือมาจากความต้องการของทั้งคู่
อ่าใช่ ถูกต้องครับ
ใช่
ที่อยู่คนละมุมด้วยแต่ว่าทำยังไงมันจะมา happy ตรงกลางด้วยกันได้
ใช่
ใช่
เออสมบุกสมบันต้องมา adventure ต้องมี aesthetic ต้องได้
ใช่
เออการทำงานร่วมกับพี่เมย์เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีอะค่ะก็อย่างที่บอกค่ะว่าตอนที่ก็จะมีงานแต่งใช่ไหมคะแล้วก็มีฮันนีมูนอีกหลายๆฮันนีมูนนะคะ
ครับ
ก็เลยแบบประทับใจมาตลอดเลยค่ะว่าได้ไปแต่ละประเทศอะไรอย่างเงี้ยคือไม่เคยซ้ำกันเลยสักครั้งทุก mood ก็จะแบบเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าให้พูดถึงว่าแบบทริปไหนที่แบบประทับใจที่สุดเนาะก็น่าจะเป็นแบบเอ่อโดโลไมท์ค่ะ
โดโลไมต์
ใช่เพราะว่านั้นเป็นฮันนีมูนที่สามแล้วก็
อิตาลี
เขามีหลายฮันนีมูนค่ะทุกคน
ฮันนีมูนที่สามบวก anniversary ปีใช่ที่แต่งงานกันนะคะ
ครับ อ๋อ โอเคประทับใจอะไรในครั้งนั้นครับ
คือนอกจากวิวที่แบบสวยมากๆแล้วค่ะเรายังได้แบบทำทุกอย่างที่เราชอบได้แบบตีเทนนิสได้ทานอาหารที่อร่อย
อืม
พายเรือ hiking
พายเรือ hiking ค่ะถึงแม้ว่ามันจะแบบฟูอากาศอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ขึ้นไปแต่ว่า <laughs> แต่ว่าก็คือก็สวยมากๆเลยค่ะแล้วก็เป็น
ครับ
memory ที่ดีมากค่ะ
เออ